สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 หรือรอบ 40 ทีมสุดท้าย ที่แบ่งกันแข่งขันออกเป็น 8 กลุ่มกลุ่มละ 5 ทีม โปรแกรมช่วงเดือนมีนาคมที่จะทำการแข่งขันได้ถูกปรับเลื่อนออกไปเกือบทั้งหมด ยกไปแข่งขันในช่วงเดือนมิถุนายน โดย AFC ได้ให้แต่ละกลุ่มไปพูดคุยในการเดินหน้าหาทางออก ให้ฟุตบอลทำการแข่งขันได้ และคัดเลือกทีมให้ทันต่อโปรแกรมการแข่งขันรอบที่ 3 ในส่วนกลุ่ม G ที่ประกอบไปด้วยเวียดนาม มาเลเซีย ไทย UAE และอินโดนีเซีย กลุ่มนี้มีการหารือกันว่าจะลงเล่นในประเทศใดประเทศหนึ่งของทีมในกลุ่ม แต่มาเลและอินโดไม่ได้เสนอตัว โดยทาง AFC ให้ยื่นเสนอถึงวันที่ 5 มีนาคม และประกาศผลในวันที่ 15 มีนา ล่าสุด สมาพันธ์ฟุตบอล UAE ได้ประกาศเจตนาชัดเจน พวกเขาพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนเอเชียกลุ่ม G โดยส่งชื่อ 2 สนามคือ ซาบิลและอักมาทูม เป็นสนามในการทำการแข่งขัน ก่อนหน้านี้ AFC ได้แจ้งรายละเอียดคุณสมบัติของเจ้าภาพไปให้กับชาติต่างๆได้รับทราบแล้ว ทั้งฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ซึ่งทั้งสองรายการมีรายละเอียดด้านต่างๆไม่แตกต่างกันมากนัก ซึ่งหากชาติไหนที่เสนอตัวได้รับโอกาสเป็นเจ้าภาพ มีโอกาสในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกก็เปิดกว้างเช่นกัน ในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ AFC Champions League โซนตะวันออก มี 4 ชาติที่ยื่นข้อเสนอเป็นเจ้าภาพ ออสเตรเลีย ไทย ฮ่องกง สิงคโปร์ ขณะที่โซนตะวันตกมี 3 ชาติ คือ ซาอุดิอาระเบีย UAE และอุซเบกิสถาน สถานการณ์ของฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เวียดนามอันดับ 1 ลง 5 นัดมี 11 แต้ม มาเลเซียอันดับ 2 แข่ง 5 นัดมี 9 แต้ม ไทยอันดับ 3 แข่ง 5 นัดมี 8 แต้ม UAE อันดับ 4 แข่ง 4 นัดมี 6 แต้ม และอินโดนีเซียแข่ง 5 นัดยังไม่มีแต้ม ทีมชาติมาเลเซียภายใต้การนำทัพของตันเชงโฮ อยู่ระหว่างการเตรียมทัพอย่างหนัก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึกสำคัญฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ซึ่งกำลังจะมีลุ้นเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้าย สถานการณ์รั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม และมีโปรแกรมพบกับทีมชาติไทยในนัดสุดท้าย คาดว่าจะเป็นเกมตัดสินคนเข้ารอบ ล่าสุดมีรายงานว่าทีมชาติมาเลเซียกำลังจะได้กองหน้าดาวยิงคนใหม่ของทีม กิวเยเม่เดอเปาล่ากองหน้าชาวบราซิลของเปรัก FC ซึ่งกองหน้าบราซิลเจ้าของส่วนสูง 189 เซนติเมตรรายนี้ ได้โอนสัญชาติเป็นมาเลเซียเพิ่มอีกคนเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเรื่องไปยังฟีฟ่าเพื่อขออนุมัติลงเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งมีลุ้นทันคัดบอลโลกในเกมที่เหลือที่จะพบกับทีมชาติไทยด้วย สำหรับกิลเยเม่เดลเปล่ามีดีกรีดาวซัลโวมาเลเซียซูเปอร์ลีกเมื่อปี 2017 และกำลังจะเป็นกองหน้าป้ายแดงของทีมชาติมาเลเซีย soccerkeep.jp สื่อลูกหนังยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นเผยแพร่บทความ ชื่นชมพัฒนาการของณัฐวุฒิสุขสุ่มกองหน้าทีมชาติไทยของ True Bangkok ที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาอย่างมากหลังย้ายจาก FC โตเกียว U23 กลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิด โดยจุดเปลี่ยนสำคัญของศูนย์หน้าชาวไทยรายนี้คือช่วงจังหวะย้ายสู่ลีกญี่ปุ่นร่วมกับ FC โตเกียว U23 ในศึก J3 เมื่อปี 2019 ก่อนจะย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกับ True Bangkok ในช่วงต้นฤดูกาล 2020 และกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่โดดเด่นอย่างมาก ซัลโวประตูให้กับต้นสังกัดไปแล้ว 9 ประตู ทางสื่อญี่ปุ่นชื่นชมณัฐวุฒิสุขสุ่มว่ามีพัฒนาตัวเองขึ้นมามีการจบสกอร์ที่ดีเยี่ยมจนกระทั่งมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก นอกจากนี้สื่อญี่ปุ่นยังระบุอีกว่านั่นคือผลจากการที่ได้เป็นพันธมิตรร่วมกันระหว่างสโมสรเจลีกกับสโมสรไทยลีกจากไทยซึ่งมีการส่งออกผู้เล่นสู่ลีกญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องทั้งสิทธิโชคภาโส ชาวัฒน์วีรชาติและณัฐวุฒิสุขสุ่มพวกเขาถูกยกระดับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนั่นเป็นประโยชน์ที่ทีมชาติไทยจะได้รับตามมา อิสมาซิลสุลต่านอิบราฮิมมกุฎราชกุมารของมาเลเซีย ทรงบอกเป็นในสนใจที่จะซื้อสโมสรฟุตบอลบาเลนเซียทีมดังแห่งศึกลาลิกาสเปน ทรงชื่นชมกีฬาเป็นอย่างมากปัจจุบันเป็นเจ้าของสโมสรยาโฮดารุนทัสซิมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกล่าสุดอิสมาอิลสุลต่านอิบราฮิมส่งโพสต์รูปภาพในโซเชียลซึ่งหนึ่งในภาพนั้นเป็นภาพเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของบาเลนเซีย